สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผมวันนี้มา อยู่ที่เชียงใหม่นะฮะทุกคนเรามาดูช้างนะ มาศึกษาดูงานดูนะทุกคน วิวสวยงามมากนะแล้วก็มีช้างมีนี่ด้วย นะเนี่ย แล้วเขากำลังขี่ลงมาจากดอยนะทุกคน ดูนะ โอ้วิวสวยงามมาก คือที่เลี้ยงเยอะมากเลย นะครับที่เลี้ยงช้างนู่น มีตัวตัวช้างงามาด้วยตัวหนึ่ง นะครับคุณ ช้างนะครับสวยๆทั้งนั้นเลย นะครับ นี่ขี่ลงมาแล้ว ดูนะครับ ดูนะทุกคน ว้าว นี่นี่อีกตัวหนึ่ง เขาจะมีเป็นปางที่ติดติดกันเลยนะฮะ สองสามปาง นี่ช้างสวยๆทั้งนั้นเลยมีแต่ ควานหนุ่มๆเลยนะทุกคน นี่ โอ้ช้างตัวนี้สาวสวย สวัสดีครับ <laughs> ตัวนี้ทำอยู่ตรงไหนอยู่นี่ อยู่เดียวที่เดียวกับตัวสีดอเล็กเหรอ อยู่อยู่อยู่ที่อยู่ตรงนี้
อืมกินแล้วเนี่ย
อยู่กายตาบอดนะ
ฮะ
อยู่กับตัวตัวสีดอนั่นไหม เออ นี่นะครับสองตัวนี้ทำอยู่ตรงนี้นะ เขาอาจจะพูดไทยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ นะฮะโอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน ขี่ลงมาแล้ว จะมีมาอีกตัวหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูกันช้างงาช้างงา นี่นะทุกคนไหนไปไหนแล้ว อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ช้างงานะกำลังสวยๆเลยนะทุกคน กำลัง หัดใส่แยงเลย โอ้ สวยมาก ดูนะแล้วก็เดินตามควานก็ อย่างดี นี่เราไปดูใกล้ๆนะ ช้างงาหูหูใหญ่สวยมากตัวนี้ เออตัวนี้สวยนะครับสวย เฮ้ยเอ็งอย่ามานี่สิ เหมือนช้างป่าเลย งางอนสวยมากนะครับ เดี๋ยวไปนู่นละ เฮ้ยไปแล้วนะ อันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง ตัวสีดอ นะครับสวยมากเลย ช้างอยู่นี่นะ มีแต่ช้างวัยรุ่นสวยๆนะครับ เออขี่ลงมาใกล้ๆดูใกล้ๆ เอ้ย ดีนะมีสองเชือกนะตรงนี้ โอ้ตัวนี้สวย
น้องน้องยังไม่มาเหรอ
ฮะยังยังไม่มาไม่เป็นไรคุยกับเขาแล้ว
ว่า
คุยกับเขาแล้วเราตกลงวันนี้ถ้าดูรายละเอียดเสร็จมันเอาได้ก็ตกลงกันวันนี้เลยถ้าดูให้ละเอียด
ดูดูที่ไหน
ดูเนี่ยลงมาก็ได้ใกล้ๆขึ้นไปไกลไหมลุง โอเคนะนี่เดี๋ยวเราตามลุงไปดูช้างกันไปทุกคน ไปกันเลยไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่เสื้อมา
ครับผมครับผม ลุงก็จะไปเปลี่ยนเสื้อนะครับนี่อู้สวยมากช้างเลยนี่เอ้ช้างตัวนี้เหมือน เหมือนผมผมเคยไปดูอยู่นู่นน่ะ เคยมีลูกเหรอ เคยไปดูอยู่อุ้มผางไม่รู้จริงหรือเปล่านะทุกคน ตัวแม่นี้แหละ แต่นี้อ้วนมากนะครับ เออเขาก็ปล่อยเขาก็อยู่กันสองคนสองเชือก วันนี้เราจะมาดูวิธีการรับนักท่องเที่ยวของเขา นะครับ โอ้ย ต้นต้นสะบ้า เม็ดสะบ้านะ ดูสวยๆเลยช้างสองเชือกนี่ ดูนะอ้วนตุมุตุมุ เขาก็ปล่อยอยู่ คนได้นะไม่ไปไหน แต่ช้างเรานี่ไปไหนตัวไหนแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวเรารอตามลุงไปดูช้างกันนะครับ ขึ้นไปดูช้างนะครับ โอ้โห เราต้อง โอ้เราขึ้นแค่นี้ก็เมื่อยแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นน้ำตกเนาะ เป็นน้ำน้ำซับจากภูเขาลงมา โอ้นะครับ วันนี้เราจะขึ้นไปดูช้าง อีกคนไปไม่ได้นะ เจ็บขา <laughs> โอ้สูงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไป เดินไปเรื่อยๆนะทุกคน ทุกคนเราก็มาถึงช้างแล้ว ลุงแกก็เรียกช้าง ดูดู ตรงนี้มีน้ำกิน นะครับ กินน้ำในห้วยนะครับ โอ้เมื่อยเหมือนกันนะ
อ่า นี่ตัวนี้อ่ะ
ฮะ
เอา
นี่ถึงช้างแล้ว ดูหน่อย และให้หมุน
เอา ไปไม่ไหน
อืม
ก็นะ
ครับให้หมุน
เอาเฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ เอา เอา
อืม สวัสดีสวย
สวัสดี
เอ้ยดีสวย ดีโอ้สวัสดีก็เป็นนะทุกคน
สวัสดีสวัสดีสวัสดีสวยสวยสวัสดี
สวัสดีสวัสดี อืมไม่มีเสียงอะลุง
ไม่มีเสียงเลย
อ๋อไม่มีเสียงเลย
<laughs>
แต่ร้องอูกอ้างนี่ร้อง
เออวัวไม่รอเลย
เออสิ ไม่ร้องอ่ะ
อ่ามาฝึกฝึกฝึก
อ๋อต้องฝึก
อ่าเอา
แต่เวลาแต่ว่าเขาเล่นกลนี่มีเสียง
ครับ
เวลาร้องเล่นธรรมดานี่ร้องอูเปรี้ยวเปรี้ยวนี่ร้องใช่ไหม
ไม่รอ รอ
อ๋อ ครับ มันก็ ดู เอออันนี้คือต้นนี้เขาก็กิน
สูง สูงละปาว่า ให้ไปฝึกที่สุลปาจะให้ข้าวให้ข้าวมือ ข้ามือจะฝึกให้เลย
ฮะ อ๋อค่าฝึกอ่ะ
พอดีไม่มีตาเลย
ค่าฝึกห้าหมื่น เขาเอาค่าลงเข้าโรงเรียนห้าหมื่นนะครับ
อืม
เออกินเขากินไม่เลือกเนาะ
ครับ
กินทุกอย่างเลย ใส่แยงได้นะลุงลุงเคยใส่ยังยัง
ใส่เมื่อก่อนที่ไปอยู่ไม่ว่าอยู่
เออ
มาอยู่บ้านไม่ได้ใส่เลย
อ๋อเมื่อก่อนอยู่ไม่วางใส่
ใส่ใส่
ใส่เป็นแล้ว
ใส่ไปแล้ว ลองฉีกสองคนสองคนได้แล้วพอดีอยู่บ้านไม่ได้ใส่เลย
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นยังไงไม่รู้
เออเราไปฝึกใหม่แต่เคยใส่บ้างแล้ว
อืม เคยใส่บ้าง
ไม่สะบัดใช่ไหม
ไม่สบาย
ขี่สองคนได้
ได้
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้เคยใส่
อืมครับผม แต่นี้ไม่ได้ไม่ได้ขี่นานเนาะ
ครับไม่ได้ใส่นาน ประมาณห้าปีแล้วนะ
ห้าปีตั้งแต่โควิดนู่น
ตั้งแต่โควิดมา
เราเอาไปฝึกใหม่เกาะใหม่เนาะลุง
ครับ
นี่ครับ ดูหน้าน้องชัดๆพ่อเขาเป็นพายมีงา
มีงาน
อ๋อ นี่เนี่ยตัวที่มาดู
อ๋อชื่อว่าปูคามั้ง
พ่อปูพา
พ่อเออปูปูคา
ปูคา
เออพ่อมา
อ่า
ปูคา พาลิปิพาลิปิบ้านพาลิปิ
งานพาเลปิ เอ๊ะทำ
พาลิปิไม่เจ๋ง
อืม
ไม่เจ๋ง
นี่นะครับเรามาเที่ยวเจอช้างเดินกลางเมืองนะทุกคนโอ้การท่องเที่ยวทางนี้คลึกครื้นมาก ได้ครับเออ ช้างเอ้ยพลายงาเดียวหูสวยมากเลย พลายงาเดียวนะฮะ แล้วก็มีนี่ วิไอ เหมือนแตงโมมากลุงตัวนี้ใช่แตงโมปะ ใช่ช้างชื่อแตงโมปะ ช้างชัยภูมินะ อ๋อผมว่าหน้าคุ้นๆ อ๋อสันติสุขอยู่นี่ ครับ อ๋อ ไม่ไม่ได้ลูกอีกเหรอ ไม่ได้ลูกอีกใช่ไหม ไม่ไม่มีลูกใช่ไหมตัวนี้นะ อ๋อเมื่อก่อนมันเคยได้ลูกอยู่สวนนงนุชนะ ลูกอยู่นี่ไหม อ๋อ ดูตัวนี้ตัวงานนี่สวยเดี๋ยวเราจะเดินตามช้างไป นะทุกคน อืมไปตัวท้ายคลิปกัน นี่เดินตามช้างไปนะทุกคน